ในโรงงานในสถานประกอบการญี่ปุ่นเนี่ย จะมีการปลูกฝังแนวคิดอันหนึ่งสำหรับคนที่เป็นหัวหน้างาน คือแนวคิดที่ชื่อว่าเกมบะนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าท่านทำงานในโรงงานญี่ปุ่นเนี่ยท่านจะคุ้น กับเรื่องเกมบะว่าเป็นหนึ่งใน G หลายๆตัวนะครับที่ท่านจะต้องทำให้ได้ มีเกมบะมีเกมบะสึ มีเกนจิสึมีเกนอะไรต่างๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับซึ่งจะไม่ขอพูดถึงในรายละเอียดนะครับ แต่วันนี้จะมาคุยในเรื่องเดียวคือเรื่องของเกมบะ walk นะครับซึ่งหมายถึงเรื่องการเดินไปที่หน้างาน คำว่าเกมเนี่ยย่อมาจากคำว่าจริงเนาะ ส่วนบะเนี่ยก็คือสถานที่นะครับรวมเกมบะก็คือสถานที่จริง มันเป็นศัพท์ในภาษาญี่ปุ่นที่ใช้ใน แวดวงการผลิตในโรงงานอุตสาหกรรมใน ภาษาญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ นำมาปรับใช้เป็นวิธีการบริหารจัดการของหัวหน้างานอย่างหนึ่ง มีรากฐานความคิดที่สำคัญอันหนึ่งก็คือคนที่เป็นหัวหน้างานที่ดีเนี่ย จะต้องเดินดูหน้างานจริงไม่ใช่เดินดูหน้างานอย่างเดียวนะครับแต่รับฟัง ปัญหา ไป สอบถามพูดคุยสิ่งที่จะต้องทำการปรับปรุงพัฒนาเพิ่มเติมจากคนที่อยู่หน้างาน หลักการสำคัญอันหนึ่งคือคนอยู่หน้างานคือคนรู้เรื่องดีที่สุดไง คือคนรู้ปัญหาดีที่สุดนะครับ มากกว่าที่จะคอยรับฟัง มากกว่าที่จะคอยให้ลูกน้องมาคอยรายงานแล้วก็นั่งอยู่ที่โต๊ะเฉยๆนั่งอยู่ที่ partition เฉยๆการเดินลงไปที่หน้างานนะครับมันช่วยเราเห็นปัญหาจริง ซึ่งนอกจากจะ นำไปคิดอ่านต่อยอดเพื่อไปกำหนดกระบวนการวิธีการแก้ไขปัญหารวมทั้งการปรับปรุงพัฒนางานในเรื่องใดแล้วเนี่ยนะครับมันยังได้ใจลูกน้องด้วย ผมเชื่อว่าลูกน้องทั้งหลายอยากเห็นหัวหน้าไปดูไปคุยด้วย นะครับโดยเฉพาะเมื่อเกิดปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งขึ้นมาแล้วมันเกินมือเกินจากประสบการณ์ที่เขา จะสามารถแก้ไขปัญหาสถานการณ์นั้นได้เนี่ย ธรรมดาลูกน้องต้องหวังพึ่งคนที่เป็นหัวหน้างานอยู่แล้วไม่งั้นจะมีหัวหน้าเพื่ออะไรจริงไหมฮะ ดังนั้นเนี่ย การที่หัวหน้าเนี่ย มาเกมบะคือมาดูสถานที่จริงมาเห็นสถานที่จริงเนี่ยนะครับ มัน จะช่วย เพิ่มพูนความสัมพันธ์ เพิ่มความเป็นกันเองระหว่างหัวหน้ากับลูกน้องลดช่องว่าง ไม่ทำให้ลูกน้องรู้สึกว่าหัวหน้าเนี่ยนั่งอยู่บนหอคอย จะลงมาเจอกับลูกน้องแต่ละครั้งเนี่ยแหมมันยากเหลือเกินนะฮะ ในโรงงานอุตสาหกรรมมันไม่ใช่พฤติกรรมที่พึงประสงค์เลยผมว่าไม่ได้แตกต่างจากออฟฟิศสำนักงานโดยทั่วไปหรือธุรกิจบริการที่หัวหน้าเนี่ยจะต้อง ดูงานใกล้ชิดกับลูกน้อง แน่นอนลูกน้องไม่ใช่ต้องการ หัวหน้าที่หน้าบึ้งมาเดินแล้วก็มาตำหนิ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 แล้วก็เสร็จแล้วกลับไป แต่ลูกน้องต้องการ ความ เอาใจใส่ ความเป็นกันเอง ไมตรีจิต ใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ ไปสอบถามปัญหาในการทำงานของลูกน้อง รวมทั้งสอบถามสารทุกข์สุขดิบของคนที่เป็นลูกน้องด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ ก่อนที่จะไป ประชุมระดมสมองเพื่อวิเคราะห์สาเหตุของปัญหา ก่อนที่จะไปกำหนดวิธีการแก้ไขปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ย แนะนำเลยนะครับ อยากให้ท่านที่เป็นหัวหน้างานทั้งหลายเนี่ยไปสำรวจหน้างาน ในแผนกของเรา ไปพูดคุยพบกับลูกน้อง อย่างน้อยที่สุดก็จะได้ รับฟังปัญหาจากลูกน้อง แล้วก็รับฟังมันอย่างตั้งใจด้วยนะครับ นำไปสู่การกำหนดวิธีการจัดการแก้ไขปัญหา และอาจจะเป็นข้อมูลที่เอาไว้ใช้ในการรายงานให้ผู้บริหารระดับสูงได้ทราบ ความใกล้ชิด ความเป็นกันเองเนี่ยมันจะทำให้ลูกน้องเปิดใจที่จะคุยกับท่าน มากกว่าที่ท่านจะนั่งอยู่ในห้องทำงานอย่างเดียวนะครับ พฤติกรรมแบบนี้ครับ คือเรื่องที่ผมคิดว่าองค์กรทั้งหลายพึงประสงค์จากคนที่เป็นหัวหน้างาน Gemba Walk คือเรื่องของการ เดินไปสถานที่จริง รับฟัง ปัญหารับฟังข้อติดขัด รวมทั้ง สอบถามสารทุกข์สุขดิบของลูกน้อง ซึ่งจะช่วยเพิ่มพูนความสัมพันธ์และความรู้สึก engage ต่องานให้ลูกน้องได้มากเลยทีเดียวครับ